สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสวยๆครับ หลังจากไปตุลามาแล้ว เคลื่อนฝนตกครับ บ้านก็ตก ก็บ่ได้มาไต่เอื้องหรอกพี่น้อง เห็นว่าบ่อยออกหากินกันขึ้นมานะ เลยบ่ได้มาครับ พาพี่น้องมาขุดที่เก่าหั่นละ ขุดก็ได้กินนะครับ ขุดเอาละพี่น้องเอ้ย ไต่เอื้องครับ ที่ใต้ใบตองอะพี่น้อง ออกมองนี่ ขุดน้ำกันพี่น้องผู้ใดบ่เคยขุดออกมาเด้อมาเด้อขุดน้ำกันครับ ขุดก็ได้ต้มอยู่ดอก มันบ่อยหากลางคืนมันว่ายังมีการมันบ่อยออกว่าซั่นว่าทางรัฐบาล ขอร้องก็เลย จัดไม่ให้เพิ่นครับ เพิ่นอยากร้องเฮาก็ต้องให้เพิ่นร้องพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ออกกลางคืนเฮาหากินกับเว้นนี่แหละครับ เอามาขุดน้ำกันครับ เพิ่นบ่อยหาไต่ออกกลางคืนเขาก็ออกเงี้ยเบ็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินครับ มันจะเลิกซะ สวยแล้ว ถ้าตัวใหญ่เลิกอยู่ครับถ้าตัวน้อยคือถือว่าเลิกปานไหน ถ้าสิพ่อสูดำเสียมนี่ละ พี่น้อง นี่เป็นบางไปนะครับนะ พยายามคุณ ยาสนีปาดมันครับปาดนี้ปาดมันถึงเป็นมัน ปาดมันถึงจะเป็นดินนวลๆนะครับ แต่ว่าถ้าฝนเสียซ้ำมันบ่อยู่เลิกครับ แต่ว่าถ้าฝนบ่ซ้ำอยู่เลิกจังหน่อย กินอื่นก็ได้ขุดเอาละพี่น้อง ไม่ได้ไปหาไต่ในหมู่หรอกครับ ขุดเอาถือว่าได้กินอยู่ ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว แม่ <laughs> น่า <laughs> เยี่ยม หนึ่งตัว ผม เอาเห็นมันตัวนึงแล้วพี่น้องละ ไปคนไปเนี่ยครับ จักต้มกับพ่อเราพี่น้องเอ้ยจัก สิบกว่าตัวเองพ่อต้มนะครับ ใครอยู่ดินมัน มันตกไหมแต่มันก้นง่ายครับ นี่คู่หนึ่งพี่น้อง ตากแดดจังเลยครับอันเนี้ย สองคู่เลยครับร่วมกัน พี่น้องอาจจะเบิ่งไปไหนนะครับนะ เบิ่งตะบัดก้นเอาอะไรดอก มาต่อมาต่อมูหูน้ำกันออกมันเลิก เบิ่งเบิ่งหุ้มกันครับ เบิ่งบางเอื้องครับ เดี๋ยวเขาตื่น ว่ามันสุดยอดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย นี่บางมันครับ ดินมันติดตั้งสีพี่น้อง ต้องพยายามกดลงไปกลางๆมันเลยครับ เพื่อว่าบ่อยมันหลงบังหลง ท้องดีดี ท้องคำ โอ้ยหินคำดอก พยายามบ่อยมันหนีบังมันครับ นี่ มันโดดลงมาถือกนั่นมันพูด เห็นเลยครับ มัวมวนเด้อพี่น้องหากินนี่บริวารมวน แต่มันละโอ้ยได้แล้วครับหรือมาแล้ว นี่ ตัวที่สองครับ นี่ ง่ายๆครับถ่ายดินง่ายแต่ว่าถ่ายดินแข็งนี่โอ้ยมโนมันเลยพี่น้องเลย สองไร่แล้ว นี่ คือวิถีชีวิตของคนอีสานเนาะครับ นี่หุ้นหนึ่งพี่น้อง นี่ไก่ครับ นี่พี่น้องนะ นี่พี่น้อง นี่สิบ่ใหญ่ดอกครับเดี๋ยวเบิ่งขวยมันแล้ว พยายามเบิ่งป่านดีๆพี่น้องถ้าลงป่านบ่บ่เห็นหนเลยครับ เห็นแล้วพี่น้อง โอ้ <laughs> เฮ้ สามไร่แล้วครับ เยี่ยม ตากแดดกับห้อนมือเนี่ย คนอื่นก็ห้อนครับ เอา เอาจักสิบตัวเดี๋ยวพ่อตัวของพี่น้องเอ้ย ต้องหลายครับ ไป คนมันกันไปเรื่อยครับ หาไปเรื่อย หาไปรอดๆนี่นะครับ คนเราก็ถมพร้อม นี่คนนึงพี่น้อง นี่ครับ คนอีกเลยครับ บ่ต้องปล่อยเห็นรอยนวล พอขุดอย่างเดียวครับ แดดกระทนครับมื้อนี้เอาน้ำไปกินพร้อม เดี๋ยวพี่น้องปั่นครับ นี่ไม่ต่างสีมันเดี๋ยวมันถึงนวลต่างกันครับ ดินข้างล่างสีไหน ป้านมันก็สีสีนั่นแหละครับ เลือกแนงหน่อยครับเพราะว่า สวย เมื่อสับปติ ย่อยๆนะผักบ่มๆแล้วล่ะครับ ถึงแล้วพี่น้อง น่าน <laughs> ตัวที่สามครับตัวที่สี่พี่น้องครับ คนไปก็ได้ง่ายครับถ้าดินแห้งโอ้ถ้าดินเปียก หาคนน้ำหอมน้ำเงาหรอครับแต่มันแดดร้อน เอาเรื่อยๆได้พี่น้องเด้อ หันไปกันเรื่อยๆครับ แดดเฮียหน้าผากเราพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย คนผู้ใดตากแดดครับ สงสัยกลางคืนนี่อึ้งที่บ่จะว่าบ่ได้ห่มบ่ได้บดพี่น้อง ที่บ่จะว่าห่มบ่ห่ม ผมก็ขึ้นมืดครับ แค่เตรียมที่หาหมองห่มๆให้ก้นเนี่ยก็บ่ อึ้งก็เลย แต่พี่น้องเอ้ยคนนึงตาแดดมือเนี่ย ใส่เวลาแน่น้อยครับบ่คือไปเข้าไปซ่องหากลางคืนเนาะ แวกไปนะ <laughs> เอาเอาหมดไปเสียเลย ว้า โอ้ย นี่ สี่ไร่แล้วครับสี่ไร่แล้ว ใช่หรอครับมันคนง่าย บ่คนยากคือช่วงบางหันครับ ช่วงหันคนยากครับเพราะว่าดินมันได้ลงฮอดเลิกมันซุ่ม พี่น้อง ขวานมาหันเบิ่งเฮียครับ หน้าผากันแจ้นนี่เฮียยอดปอกๆครับ โอ้ยมันแทนที่จะมา อยู่น้ำหอมใบเอื้องนี่ก็เลย อยู่อยู่น้ำแดดๆวันนี้ไหม เอา ไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับ มา
เอาไปรอๆนี่แหละพี่น้อง
พอตัวที่ตัวพ่อ ต้มแล้วพี่น้อง มันกันไปเรื่อยก่อนครับ คนอีกจักตัวต้องตัวกันคนอีกตื้อมันยังไงกันครับ เลิกพี่น้อง แห้งสวยแห้งเลิกครับ มันคือตะเศร้า ให้แหน่หูเนี่ยอยู่ห่มให้ก้นครับ มันอยู่แดดนี่ ยางตายแหละพี่น้องว่าเป็นเหี้ยครับ อยู่โคกนี่อย่างเลิกแน่น้อย จะมาหักใหม่จะไว้ยังดอกเตรียมหน่อย มันจะลงหูซะบุ ถ้าหักไม่แล้วก็เลย นี่เดี๋ยวที่มันครับ ตัวนี้แห้งเลิกครับบ่คือตัวน้อย โอ้ยได้ห้องเดียว หักมาอีกละ พวน เหยียดเลียดเลยได้บ่เนาะก็เลิกกันเนาะ พวกนี้เป็นดินทรายมันเลยขดง่ายครับ อึ้งกับขดง่าย คนกับขดง่าย ไม่ได้เลิกครับ ไอ้บู แหมใกล้ถึงแล้วครับไปถึงแล้ว ตกแบะแล้ว ถ้าตกบับมันใกล้ถึงแล้วพี่น้องเด้อ เอามือสูงมาดิมันจะลุกบับลงเลยครับ ถ้าเป็นป่าลงไปคือเขาบ่ถึงไงครับ ถึงแล้วพี่น้อง ฮ่า โอ้ ตัวอื่นเนี่ยครับ โอ้ มาสิบก็ตัวแล้วครับ พอปนแล้วพอปนแล้วพอต้มแล้ว ลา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  เอาพี่น้อง หาไปเรื่อยแล้วครับ หาจนวัน พออยู่พอกินหมดละ หวานพี่น้อง อัศจรรย์เลยครับ อ่าของผมเลยยังบ่เศร้าหันอยู่พี่น้องอยู่กลางโคกครับ เอาแน่หน่อย ได้มาหลายตัวเติบละสิบกว่าตัวหมดแล้วครับ ตัวตรงอยู่นะครับว่าฝนตกมามากะ เพิ่นว่าอึ้งนี่มันใหญ่ในดินบ่นะครับ พระพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องให้กำลังใจ ดีถึงมามาเนาะพี่น้องเนาะ หาไปเรื่อยครับหาจุดนี้พออยู่พอกินหมดละ เอา แล้วมันนี่ก็เอาไว้ท่านก็ได้พี่น้องเนาะครับเบิร์นพอกันไหมครับครับผมสวัสดีครับ